อุ้ยเห็นไหมนะมีควันออกมาด้วยเนอะแก๊สมีควันเห็นไหมคะ แม่บอกแล้วยังไม่ได้กินไข่เลย
พอแล้วเดี๋ยวก็ท้องแตกเอา
ว้าย
เดี๋ยวก็อ้วนหรอก อย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ เยอะ
สวัสดีค่ะแม่ค้า
สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำกับข้าวค่ะ
วันนี้แม่ค้าขายอะไรคะ
เอาอะไรคะ
เอาไข่ดาวกับฮอทดอกค่ะ
มีตู้เย็น ไข่ดาวมันไม่มีแล้วค่ะไข่ดาวมันหมด
เอาไข่ต้มก็ได้ค่ะ โอ้ยแม่ค้าโหดจังเลย
แม่คะมันดีไหมแล้วน้ำมันมีไหม น้ำมันไม่มีอุ้ยมันมาแล้ว
โอ้ ทำไข่ต้มด้วยเหรอคะ
อันนี้แครอทจ้าแครอท
แครอทเหรอคะ
มันไม่ใช่ไข่ต้มค่ะ มัน
ว้าว มีเพลงด้วยเหรอ แม่ค้าโบจะเปิดเพลงระวังแครอทไหม้นะคะ
แครอทมันปิดไฟแล้วค่ะ
อ๋อ ปิดไฟแล้วเหรอโอเค
นี่ไงปิดไฟแล้วค่ะเนี่ย
อ๋อโอเคแล้วเมื่อไหร่มันจะสุกล่ะคะถ้าไม่เปิดไฟอะคะ
ถ้ามันมันมีจานแบบนี้เนี่ย มันมีสองจานนะ
อ๋อมีสองจานโอเค อันนี้อะไรคะ อ่า
ลืมอะไรเมื่อกี้แม่ใส่หนู
โหมันมีควันด้วยเหรอ
ใช่มีคนออกมา
โห มีควันด้วยนั่น ร้อนไหมคะ
ไม่ร้อนค่ะ
มีควันด้วยเหรอ อ๋อ โอ้
มีค่ะ ที แม่ขออันนี้หรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ทุกอย่างเลยไหม มันไม่เผ็ดมันเป็นน้ำจ้ามันเป็นน้ำมันเป็นน้ำเปล่าสมิล่าชอบ กินไหม
โอเค <laughs> ทำอะไรอะคะ
นึกว่าจะลืม จำแบบนี้แหละ
ใส่อะไรคะ เตาไมโครเวฟเหรอคะ อ๋อ มีเตาไมโครเวฟด้วยเหรอ
นี่ไง
อ๋อ ใส่เตาไมโครเวฟ ไหนไข่ต้มแม่ยังไม่ได้กินไข่ต้มเลย
มันมันมันก็มีแล้วนะ สงสารเลยเราทำให้ไปโรงเรียนด้วย
ห้องครัวใหญ่จังเลยไหมคะ
ห้องครัวเล็กค่ะมันเป็นห้องครัวครัวเล็ก
อันนั้นใส่อะไรอะคะ ตู้เย็นเหรอคะ โอ้โหโหมือหนักจริงๆเลย โอ้โห ทำอะไรคะ
ทำไข่ดาวค่ะ
ทอดไข่ดาวเหรอคะ ไหนดูสิ
ไข่ดาวมันใหญ่เกินไปค่ะ
โอ้ โหควันขโมงโฉงเฉงเลยค่ะ โอ้โห สุกยังสุกยัง
ยังไม่สุกค่ะ
เสร็จแล้วเหรอคะ โอ้ยใส่พริกไทยด้วยเหรอ
ไม่ใช่มันเป็น มันไม่ใช่พริกไทยค่ะเนี้ยจะเป็น จะเป็น
เป็นอะไรคะ
ข้าว
เป็นข้าว โอเค เอาใช้มือจับไม่ร้อนเหรอคะ
ไม่ร้อนมันเย็น
โอ้ยมีไข่ดาวด้วยฮอทดอกด้วย หาอะไรคะ หาอะไรคะ พริกเหรอ
ดูนะ ดูนะดูนะ ปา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 
อู ขำอะไรคะแม่ค้า ปุ๊ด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  <laughs> เสร็จแล้วเหรอคะ ไม่ร้อนเหรอคะหยิบมือเลยอะค่ะ
อันนี้มันต่างไม่ได้มันเป็นของ
อ๋อมีช้อนด้วย โอเคเป็นส้อมกับมีดเหรอคะอ๋อมีดตกล้างก่อนเหรอคะ
ได้
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยตรงอีกแล้ว
เอาไปล้างไปล้าง อ่า โอ้ตกอีกแล้ว
จะได้กินไหมเนี่ยวันนี้อ่าไหนล้างอ้าวตกอีกแล้ว สะอาดแล้วเหรอ กินได้เลย
กินได้แล้วโอเค อุ้ยเห็นไหมนะมีควันออกมาด้วยเนอะแก๊สมีควันเห็นไหมคะ ร้อนไหม
ไม่หลาเย็น
เย็นเหรอคะ โอ้ยมีควันออกมาด้วย ผัดแล้วผัดแล้ว ผัดกับข้าวให้แม่กินหน่อยสิ เปิดตู้เย็นที่มีอะไรเนาะ อาหารองุ่นเหรอคะ โอเค เมื่อยเหรอคะแม่ค้าเมื่อยแล้ว
มีน้ำอยู่ข้างในหรือเปล่า
ใช่แม่ขอกินน้ำหน่อยสิ
นี่กำลังมาอยู่ แม่ต้องเข้าแบบนี้ มันจะได้ไม่โดนหน้า
ระวังล้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
กินได้เหรอ
อันนั้นนมค่ะ ให้แม่กินนมเหรอคะ ขนม
ทำแบบนี้
ให้แม่กินแบบนี้เลยเหรอคะ <laughs> เออ ให้แม่กินแบบนี้เลยเหรอคะ <laughs> ให้แม่กินแบบนี้เลยใช่ไหมยังไม่ได้กินไข่เลย
พอแล้วเดี๋ยวก็ท้องแตกเอา
ว้าย
เดี๋ยวก็อ้วนหรอกเดี๋ยวอ้วนเอาหรอก
อุ๊ยต้มไข่แล้ว โอ้ ทำอะไรคะ ว้ายหั่นไข่ดาวด้วยเหรอ โอ้เชฟ เชฟทอดอะไรลูกเชฟทอดไข่ดาวเหรอคะ
อุ้ย อีก
ไข่เสร็จแล้ว โอ้ไข่ดาวด้วย อ่ะ ไข่ต้มฟองหนึ่งค่ะ เออ ขอบคุณค่ะ อิ่มแล้วค่ะ ขอขนมหวานหน่อยได้ไหมคะ ว้าว ไหนดูสิ ว้าว ทำอะไรคะ เอา
เดี๋ยวแม่ค้าจะเก็บให้จาน
ขอบคุณค่ะ เก็บใส่ตู้เย็นเหรอคะ โอเค อะไรอะ
ตกใจหมด
ตกใจอะไรคะ <laughs> อ่ะล้างจานล้างจาน เก็บหมดแล้ว เย้ค่ะบ๊ายบาย เนอะลาไปก่อนนะคะ